วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคลิปแบบสองคลิปที่แล้วป่ะเฟย์ได้มีการทำกิจกรรมใช่ไหมที่บอกว่าจะแจกของที่แบบอยู่ในซองสุ่มให้ทุกคนเลย เพราะว่าเฟย์ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อใช่ไหมเหมือนแบบเป็นการคืนกำไรให้กับคนดูอะไรเงี้ยเนาะที่แบบอุตส่าห์ติดตามช่องของเฟย์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนทักมาส่งที่อยู่เนี่ยเยอะมากๆ ก็จะมีหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ตอบหยิ่งหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทุกคนดูนะ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า request นะคะ ก็คือมีคนส่งข้อความมาหาเฟย์เนี่ยมากกว่า เก้าสิบเก้า คนนะคะ คือหลายๆคนก็บอกเนี่ยทำไมไม่ตอบ ตอบไม่ไหวจริงๆค่ะ คือมันเยอะมากจริงๆแล้ว ถ้าสมมติเฟย์ตอบใครอะแล้วเฟย์ก็คุยกับคนอื่นอีกอะคนที่เฟย์ตอบคนแรกสุดจะลงไปอยู่คนสุดท้าย ซึ่งอาจจะไปลงไปอยู่คนที่ร้อย สองร้อย สามร้อยเลยก็ได้ จนแบบชื่อ ไอ จี อาจจะหายไปเลยอะคือมันโดนกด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 ลงไปอะนั่นเลยเป็นเหตุผลที่เฟย์ไม่ตอบนะคะ เพราะไม่งั้นกลัวจะตกหล่นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาลองสุ่มกันนะคะว่าใครเป็นผู้โชคดีในการได้ของ ซึ่ง
ส่งมากันเยอะมากทุกคนเฟย์เห็นทุกคนนะว่าแบบส่งมากันเยอะมากจริงๆ
ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้แหละไทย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 แล้วก็กดหยุดที่ใครคนนั้นนั่นแหละจะเป็นผู้โชคดี แต่ว่าเรามาดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้เรามีอะไรมาแจกบ้างแบบสรุปเลยเนาะพวกสกุชชี่อ่ะมีสามถุงทุกคนมันเยอะมากๆ แกะไว้กี่คลิปมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไม่ได้แบบไปไหนมาไหนเลยเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม เนี่ยแล้วก็มีหมีแพนด้านะคะ ตัวที่แบบมันใหญ่มากๆ แล้วก็ไม่สโลเลย ตอนนั้นอะไรเงี้ยคือแบบเยอะมากดู คนเดี๋ยวจะเทให้ดูแล้วเดี๋ยวจะแพรมให้ดูบนพื้นนะคะ มันเยอะจนแบบเฟยว่าเฟยเปิดเป็นร้านขายได้เลยคนมันมันเยอะแบบมันเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูกัน ลูกพีชอันนี้ตั้งแต่ปีมาโวนะคะ มันก็ยังอยู่ อันนี้คือหงอคงใช่ป่ะทุกคน ลูกฟุตบอลนะคะ แต่ว่าลูกฟุตบอลน่ะรู้แล้วว่าจะให้ใครนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์มาใช่ไหม แล้วก็ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะทุกคนก็แบ่งๆกันไปคนละชิ้นเนาะ แต่ว่าถ้าแบบล็อตหน้าๆเฟยมีแบบแกะถุงสุ่มแล้วได้อีกอะเฟยก็จะแบบเอามาแจกอีกนะ เพราะว่าเฟยก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกันแบบวางทิ้งไว้มันก็แบบฝุ่นขึ้นอะไรขึ้นเงี้ย เนี่ยน่ารักมาก มีพวกแบบปากกาอะไรอย่างงี้ด้วย เยอะมากดูซ้ำด้วยทุกคน แล้วก็มีถุงอย่างนี้ด้วย มีใครอยากได้ถุงไหมให้ถุง เป็นถุงแบบ I love squishy ในนี้มี ball chain เต็มไปหมดเลยนี้เนี่ยเฟย์ไม่ได้มีแค่ของเล่นนะคะที่จะมาส่งความสุขให้ทุกคนแต่ว่าเฟย์มีของบางอย่างนะคะที่จะมาส่งความสุขและรอยยิ้มให้ทุกคนด้วยนะคะก็คือลูกอมและเยลลี่ของเพลมอนั่นเองนี่ดูดิทุกคนเต็มกล่องเลยขนมเยอะมากๆแบบมีตัวนี้ด้วยที่เป็นแบบ fruit tape นะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นลูกอม super cooling นะคะ spearmint คือแบบกินแล้วเย็นอะดูดิแต่ว่าแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าอยากจะลองกินก่อนว่าอร่อยไหมมีแบบซองด้วยนะคะนี่คือแบบสามารถเลือกซื้อได้เลยอยากได้แบบซองหรืออยากได้แบบขวดแต่ว่าถ้าแบบอยากได้ตั้งเก๋ๆบนโต๊ะทำงานอะไรอย่างงี้แบบขวดก็ได้แล้วก็มีรสองุ่นนะคะ แตงโมรู้สึกว่าแตงโมเป็นสีที่ยอดฮิตมากโดยเฉพาะแบบในหมู่เพื่อนเฟย์คือเขาแบบกินกันเยอะมากๆแล้วก็จะมีเป็นเยลลี่ gummy แบบ wheels ต่างๆแล้วก็เป็นบล็อกนะคะเห็นเยลลี่บล็อกอันเนี้ยมันสามารถเอาไปต่อได้จริงด้วยนะทุกคนต่อเสร็จแล้วก็กินได้เลยอะไรเงี้ยสีน่ารักมากมันจะมีแบบให้แอบดูสีอยู่ข้างในน่ารักรู้สึกว่าอยากจะเก็บไปตั้งโชว์ My Heart นะคะก็คือจะมีเยลลี่ gummy เนี่ยรูปกุญแจแล้วก็รูปที่ล็อกกุญแจนะเออแบบเหมาะกับคู่รักอะไรอย่างงี้กินกับแฟนน่ารักมากเป็น play robot ทุกคนมันเป็นตัว robot อะเป็นรูปทรงเยลลี่อะหรือ gummy อะอยู่ในถุงอะอย่างนี้เลยอะใครชอบแบบสไตล์เลโก้หรือว่า robot อะไรเงี้ยอันนี้น่ารักมากคือเฟยอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงทุกคนเราลองมาเปิดดูไหมโหข้างในเป็นแบบซองทุกคน น่าจะประมาณสิบสองซองนะคะเยอะมากๆแบ่งกันกินเนาะมันยังไม่ถึงตัวเด็ดทุกคนตัวเนี้ยไม่ได้ว่าจะกินได้อย่างเดียวนะแต่ว่าสามารถเอาไว้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเฮ้ยอะไรเอ่ยมันคือเจ้าเพลมอเป่ายิงฉุบนั่นเองนะคะซึ่งตัวเยลลี่หรือ gummy ข้างในเนี่ยจะมีรูปกระดาษกรรไกรแล้วก็ค้อนนั่นเองนะคะซึ่งเล่นเป่ายิงฉุบธรรมดามันก็แบบก็เป่ายิงฉุบใช่แต่ในกระดาษกรรไกรแล้วก็ค้อนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สีนะคะจะมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าซึ่งในแต่ละสีเนี่ยจะมีพลังที่ต่างกันเช่นถ้าสมมติเราหยิบกรรไกรสีเขียวมันจะมีค่าเท่ากับสองคะแนนนะคะแต่ถ้าเราได้กรรไกรเป็นสีแดงมันจะมีค่าเท่ากับสี่คะแนนเลยอะถ้าสีเหลืองนะคะมีค่าเท่ากับสามคะแนนแล้วก็สีฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนนคือมันไม่ได้แค่เป่ายิงฉุบอะเก็ตปะยังได้ดูคะแนนด้วยว่าเป่าออกมาแล้วสมมุติว่าเราชนะแต่คะแนนเราเยอะกว่าหรือน้อยกว่าเราก็จะมีสิทธิ์แพ้หรือชนะอีกได้เหมือนกันเฮ้ยมันลุ้นนะมันแบบลุ้นสองรอบนะนี่เรามีโน้ตจากเพลมอมาอ่านให้ฟังด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองมาอ่านกันเนาะว่าเขาเขียนอะไรมาให้เนาะ
สวัสดีครับ น้องแตงโมพาน้องใหม่ล่าสุดจากเพลมอมาแนะนำตัวครับน้องคือ gummy เป่ายิงฉุบ gummy นุ่มหนึบรสผลไม้ รูปกรรไกรจิ๋วค้อนจิ๋วกระดาษจิ๋ว very cute หอมอร่อยเคี้ยวเพลิน มาพร้อมวิธีเล่นแบบ level up ใครชนะให้ดูที่สี คลิกดูที่ด้านหลังซองได้เลย เล่นคนเดียวก็เพลิน แข่งกับเพื่อนก็สนุก มาเป่ายิงฉุบกันด้วยนะ ซองละสิบ บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ เริ่มจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ซึ่งก็คือเริ่มจำหน่ายแล้วนั่นเอง
เดี๋ยวเราลองมากินเป่ายิงฉุบไหมขอไปหาผู้โชคดีก่อนว่าใครจะมาเป็นผู้โชคดีในการเป่ายิงฉุบกับเฟย์ทุกคนนี่ก็คือแขกรับเชิญของเฟย์นะคะก็คือแม่เฟย์เองที่จะมาร่วมเล่นเกม Playmo เป่ายิงฉุบนั่นเองนี่ใช่มันคือเกมเป่ายิงฉุบแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้มือเป่ายิงฉุบนะมีเราจะใช้เยลลี่ในการเป่ายิงฉุบนะคะ
ใครแพ้ก็กินเข้าไปเลย
ใช่จะแพ้หรือจะชนะก็กินด้วยกันทั้งคู่เลยแล้วมันจะมีพลังด้วยแบบเนี่ยเขียวสองคะแนนแดงสี่คะแนนเหลืองสามคะแนนแล้วฟ้าหนึ่งคะแนนโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกินกันเลยว่าจะเป็นยังไงอุ้ย สีแบบสีสันน่ารักมากเดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบกันแต่ก่อนเป่ายิงฉุบขอกินกันนะวะนี่ได้เป็นกระดาษสีฟ้า ขอลอง กินเพลินเดี๋ยวไม่มีเป่ายิงฉุบอันนี้ได้ค้อนค่ะทุกคนอืม รสแบบแอปเปิ้ลเขียวมามาเป่ายิงฉุบกัน หนึ่งสองสามเฮ้ย ขี้โกง
กรรไกร
กรรไกรสีเหลืองเป็นกรรไกรแล้วก็มีคะแนนสามคะแนนเลยอันนี้เฟยเป็นกระดาษแต่ว่ามีคะแนนแค่คะแนนเดียวอร่อยเอาใหม่รอบใหม่หนึ่งสองสาม พี่โกงพี่โกงแอบเปลี่ยนในถุง
ไม่ได้ขี้โกง ไม่ได้ขี้โกง
ให้กระดาษสีเขียวซึ่งมีคะแนนสองคะแนนแต่ว่าเมื่อกี้กรรไกรสีแดงมีคะแนนถึงสี่คะแนนเลยอะ
หยิบได้คะแนนเยอะเหมือนกัน
มาหนึ่งสองสามเฟยชนะเป็นกรรไกรนะคะกับกระดาษ
เสมอ
สองหนึ่ง
เออสองหนึ่ง
ต้องอีกรอบ มาหนึ่งสองสาม เสมอกรรไกรเหมือนกัน จะหมดถุงแล้วมามารอบสุดท้ายแล้วตัดสินสีแดงอร่อย
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะกำปั้น
ค้อนค้อนเหมือนกันทั้งคู่
นี่ค้อนเหรอ
เออนี่ไง
กำปั้น
ก็กำปั้นไงค้อนอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่
เอาไปว่าเราต่อไปหนึ่งสองสาม
ชนะหมอมีชนะหมอมีสามหนึ่งกระดาษอันนี้มัน
ค้อน ค้อนดูนิ้วดูนิ้วอ่ะทุกคนคอมเมนต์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 
กระดาษ โน กระดาษ
คนละอัน
อันนี้มันแบมือไม่
ดูผิดมันคือกระดาษจริงๆ
หมอมีชนะเพลย์มอที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะอร่อยด้วย
อร่อยมากได้เล่นด้วยเห็นไหมเนี่ยได้ความสนุกด้วยมีแบบขวดด้วย
มาก ดูนี่เหมือนกันเลยค่ะ
มีอย่างนี้ด้วยอันเนี้ยที่แบบเขาเหมือนซูดกินเป็นเส้นสปาเกตตี้อ่ะ
อืมอุ้ยเป็น Fortune Fruit Gummy รูปผลไม้
น่ารัก
นี่เป็นรูปล้อกินไปเล่นไป
ฟอร์จูนอันเนี้ยทุกคนเหมาะสำหรับสายดูดวงเขาบอกว่าวันนี้เราจะโชคดีเรื่องอะไรใช่ปะถ้าเป็นสับปะรดจะโชคดีเรื่องโชคลาภองุ่นเรื่องเพื่อนสตรอเบอรี่เรื่องความรักแล้วก็แอปเปิลจะเรื่องเรียนแล้วก็การงาน
เอ้ ยเป็น robot แล้วก็นี่
ใช่มันมีกุญแจไขด้วยนะ
หวานแหววใช่น่าเก็บมากกว่าน่ากิน
อันนี้เป็น food tape คือมันจะเป็นเยลลี่ที่แบบเขาซูดเข้าไปอ่ะมีสตรอเบอรี่โค้กแอปเปิลแล้วก็องุ่นทุกคนเคยเคยกินอยู่อร่อยมากแบบเอาไปกินกับเพื่อนแบบอืมซูดได้เหมือนเส้นสปาเกตตี้ใช่อันนี้แบบขวดน่ารักมากอุ้ยมีแขกรับเชิญอีกคนนึงค่ะทุกคนใช่แล้วมันมีแบบซองด้วยคือแบบแล้วแต่ชอบอยากได้ซองหรือขวด
อ๋อที่เป็นเขียวเขียว รักมากเลย เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกสาขาใกล้บ้าน
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับเพมอเนาะเดี๋ยวเรามาแพ็คของกันต่อดีกว่า
ไปแล้วค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ
ของทั้งหมดนี้นะจะส่งไปให้คนที่ติดต่อมาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะยังไงรอแกะกันที่บ้านได้เลยดู คนที่ติดต่อมานะคะก็รอติดตามกันเลยนะคะรอชมที่บ้านเลยเดี๋ยวยังไงเฟยจะมาทิ้งเลขแท็กอะไรอย่างนี้ไว้ให้เนาะแต่ก็รอติดตามได้เลยรอลุ้นกันได้เลยว่าจะได้อะไรและใครได้บ้างนั่นเองประมาณนี้รอติดตามรอชมกันเลยนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งเลขแท็กไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะว่าส่งให้ใครไปบ้างใครเป็นผู้โชคดีอะไรอย่างนี้นั่นแหละทุกคนรอติดตามนะว่าตื่นเต้นแทนประมาณนี้เลยนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็ปิดรับแล้วเนาะไว้เดี๋ยวจะเปิดรับใหม่แล้วก็จะบอกเนาะก็คือใครที่ทักหลังจากลงคลิปนี้แล้วเนี่ยก็คือหมดสิทธิ์แล้วนะคะคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะจะแสนเจ็ดหมื่นแล้ว สั่งทุกคนผลไม้เสี่ยงทายสตรอเบอรี่ก็คือโชคดีเรื่องความรัก ไหนเอามาลองเสียงไว้สิไม่ไม่ไม่จะลองเสียงอันนี้มันคือผลไม้เสี่ยงโชคแล้วห้ามเลือกตืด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 เฮ้ย
อยากได้สับปะรด
ได้สับปะรดมันคือโชคลาภเรื่องการเงินหรือเปล่า
ไม่ใช่เรื่องโชคลาภ
อุ้ยเรื่องโชคลาภ
สตรอเบอรี่ความรักแอปเปิลเขียวเรื่องการเรียนการงานแล้วก็องุ่นเรื่องเพื่อน
อ๋อมันใสมากทุกคน
สับปะรดน่ากินอ่ะ
หืมอร่อย
เรื่องเรียนเรื่องการงาน อืม
อร่อยแหละ <laughs> องุ่น
เรื่องเพื่อน
กินเข้าไปกินให้หมดทุกรสจะได้โชคดี
หมดแล้ว
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.